สวัสดีค่ะ เดียจากช่อง D.A.D.channel นะคะ พอดีว่าวันเนี้ยเดีย เห็นยายเขา เนี่ยเช็คถ่านเขาเนี่ยถ่านที่เขาใส่วิทยุฟังเขาทุกวันอะนะ ว่าแบบมันมีไฟหรือไม่มีไฟอะไรแบบเนี้ย แล้วเขาใช้กับไอเนี่ยแผ่นอลูมิเนียมที่เอาไว้แปะเวลาหม้อหรือกระทะอะไรรั่วๆเนี่ยแหละ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันใช้ได้จริงไหมนะ ถามยายมายายบอกใช้ได้ แล้วก็มี หลอดไฟอันกระจิ้วนึง นี่คืออุปกรณ์ เราจะมาลองเล่นกันว่ามันสามารถวัดไฟ ที่อยู่ในถ่านได้จริงหรือไม่ นะคะ เดี๋ยว มีมา เดี๋ยวให้มีถ่ายให้น้องเดีย อันนี้ก็มีมาแล้วให้มีช่วยถ่าย เพราะว่าน้องเดียถ่ายคนเดียว ไม่น่าจะเห็นชัดเท่าไหร่ ก็นี่คือถ่านที่ยายเขาใช้แล้วนะคะ นี่ตัวนี้เขาใช้แล้วนะ ฟังวิทยุของเขานั่นแหละ แล้วก็อันนี้ถ่านใหม่ เดียเพิ่งแกะมาเมื่อกี้ นี่ถ่านใหม่4ก้อนถ่านเก่า2ก้อน แต่เดี๋ยวเดียจะมา ไอ้นี่เขาเรียกว่าไงนะลองไฟใช่ไหมมิ ลองไฟว่าในถ่านมีจริงไหมอันดับแรกก็คือเหมือนเอาแผ่นอลูมิเนียมเนี่ย วางแล้วก็เอาถ่าน วางอีกทีหนึ่งใช่ไหมแล้วก็เอาหลอดไฟเนี่ย วางที่ขั้วอะไรเนี่ยขั้วบวกเพราะว่าเราจะขั้วลบไว้ข้างล่างถ่านมันจะมีขั้วบวกขั้วลบ เนี่ยเดี๋ยวก็จะเอาขั้วบวก จิ้มกับหลอดไฟแล้วก็เอาอันนี้ แปะ เชื่อ อันนี้คืออะไรวะคือหมดเหรอ <laughs> อันนี้คือหมดเหรอ
ไม่เห็นมีไฟเลยน้องเดีย
งั้นไม่เป็นไรลองทานใหม่ แล้วเดี๋ยวก็เอาเหมือนเดิมเอาขั้วลบลงข้างล่างขั้วบวกไว้ข้างบนแล้วก็เอาไฟ หลอดไฟจิ้มไว้ข้างบนตรงขั้วบวกแล้วก็เอาอันนี้แปะตึง เอ๊ะ
ไม่เห็นมีไฟเลยอ่ะแสดงว่าถ่านหมดเลยดิ
งั้นเราไปลองอีกอันหนึ่งอันนี้ถ่านใหม่
เอา อันนี้ถ่านใหม่ อันนี้ของใหม่นะ
แปะเอ้ยมีไฟแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเห็นไหม
ไหน
โอ้คนแก่ตาไม่ดีแล้วไม่เห็นจริงเหรอ
เห็น
นี่นี่นี่
ในกล้องไม่เห็นเดี๋ยวเห็นแล้วค่ะเห็นแล้ว
นี่ เมื่อกี้เดียกำลังกินเฟอเรโรอยู่แล้วมันห่อด้วยฟอยล์ สีทอง ก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นตัวนำไฟได้นะ
ก็เลยเดินไปเก็บมา
ใช่แล้ว
จากในขยะ
ใช่แล้ว
โอ้ยนี่นักวิทยาศาสตร์แท้จริงนะเนี่ย
แน่นอนอยู่แล้วปะ
ยอมสกปรก
เขาเรียกว่าความรู้
เพื่อความรู้นี่
ตะดิง
อันนี้ถ่านเก่าใช่ไหมน้องเดีย
ใช่ถ่านเก่า
อ้าวติดนะ
ติดติด
ติดนะคะแต่ว่าไฟจะอ่อนมากนะคะคือถ่านอ่อน
อันนี้คือมันถ่านจะหมด อันนี้คือเรามาเช็คใช้สำหรับเช็คถ่านครับอันนี้ก็คือถ่านตัวนี้มันอ่อน เนี่ย
อ่ะแต่ก็คือติดที่น้องเดียเขาหนามจี้มากินเนี่ย
จี้ไหมจี้ไหม
กดเข้าไปสองมุมดิลูกสองข้างให้มันเป็นเว้าเข้าไปนะ
เห็นนะคะเห็นไหมคะ มีแสงนะคะโอเ
เอ
อย่างนี้สิอย่างนี้
ค คืออันนี้ถ่านเก่าอ่ะคราวนี้น้องเดียลองถ่านใหม่
ลองถ่านใหม่ให้ FC เขาดูซิว่ามัน ถ่านใหม่มันจะชัดเจนไหมสำหรับเฟอเรโรของน้องเดีย
ที่เก็บมาจาก
ถังขยะที่น้องเดียอาศัยอยู่
อะไรนะ
นี่ชัดแจ๋วเลยค่ะถ่านใหม่นะคะ
อันนี้คือ ถ่านแจ่มๆเพราะว่าอันนี้เพิ่งแกะมานะ
นี่ถ่านใหม่
แจ่มแจ้ง
อันนี้ก็ คิดว่า
ก็คือประโยชน์อย่างหนึ่งอย่างง่ายดาย
ก็มัน
หมามีว่าไอ้นี่ก็ใช้ได้ฟอยล์ซองบุหรี่อ่ะ
ใช่อันนั้นโบราณส่วนใหญ่โบราณก็ใช้แบบนั้นอยู่แล้ว
เหรอ
ใช่ป๊าป๊าก็บอก
แต่หมามีไม่รู้อะ <laughs> เอาจริง
แต่คราวนี้อันเนี้ยมันคือความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งทางช่องเราก็เอามาถ่ายทอดให้ดูเนาะ ก็คนที่รู้แล้วก็อย่าว่ากันมันเป็นเรื่องธรรมดาครับอันนี้เราทำไว้เพื่อเป็นเกร็ดความรู้เผื่อคนที่เขาไม่รู้แล้วเขา
หมามียังไม่รู้เลย
จะได้ใช้ประโยชน์กับสิ่งเหล่านี้บ้างนะครับ
ใช่ไม่รู้ไม่ผิดซะหน่อย
ใช่
นะเออ
คุณตีน
โอเคเก่งมากควรชื่นชมใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ก็คือแบบเป็นความรู้ส่วนหนึ่งเล็กๆน้อยๆนะครับก็ คนที่รู้ก็ผ่านไปนะครับไม่ใช่ว่าเอ้ยโอ้ยนี่ใครก็รู้สำหรับคนที่ไม่รู้ก็มีนะครับเราก็เลยทำให้
อย่างเช่น
สำหรับตัวแฟนผมก็ไม่เคยรู้มาก่อนแต่อันเนี้ยผมเห็นตั้งแต่เด็กแล้วคุณพ่อผมก็ทำให้ผมดูผมก็มาถ่ายทอดให้ลูกดู
ชี้หน้าแม่นี่บาปนะน้องเดีย
แล้วเขาก็เห็นคุณยายเขาใช้นะมันเป็นวิธีเช็คถ่านอย่างนึง
นี่ค่ะ สปอนเซอร์เข้าไหม เฟอร์โล โอเคน้องเดียฝากคลิปหน่อยลูก
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ฝากช่อง
Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆที่เราจะอัปเดตนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บายบายบาย
บ๊ายบาย